สวัสดีครับไทยจังเฮ้ย เป็นกะเพราตามใจฉันครับกะเพราป่าๆกะเพราคนบ้าครับ นี่กะเพราเนื้อครับ หั่นไปแล้ว อาจจะงงเลยดิติดตามกันครับ ใส่ข่านะครับงงเลยดิใส่ข่า ใส่ข่านะครับใส่ข่านะครับใส่ข่านะครับ ใส่กระเทียมไป2 กีบนะครับข่า 4-5 แว่นแล้วพริกแดง ประมาณ10 เม็ดครับเอาให้เผ็ด ดากแดงไปเลยนะครับแล้วก็ตะไคร้หั่นนะครับนี่ฮะ มันก็จะโคกโคกโคกนะครับ เราจะโขกไม่ละเอียดมากนะครับโขกพอมันแตกนะฮะ ใส่พริกแดงก็จะหอมนะฮะแล้วก็จะแห้งนะครับอ๋อพริกแห้งฮะ ก็คั่วออกมาก็จะแห้งนะฮะหอมนะหอมพริกแห้งนะฮะ นี่ฮะ เอาแค่นี้แหละครับ นี่ฮะ ใส่รวมกันแล้วก็โขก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  เอาพอประมาณนะครับ นี่นะครับ แค่นี้แหละพอละโอเค นี่ฮะเนื้อมีนิดเดียวครับ ทำให้แบบน้อยๆแบบรสจัดๆไปเลย ไม่เอาอะไรออกสักอย่างนะฮะ เนื้อมันแพงสับให้หมดนะครับ
เอาแล้วพ่อโทรศัพท์ไปบ่ล่ะ
คิดว่าประมาณนี้น่าจะแหลกพอนะครับนี่ครับ
เออเออเออโอเคแค่นี้ละ
เนาะ น่าจะแหลกพอแล้วโอเค นะฮะโอเค พักไว้นะครับ กระทะร้อนแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะ เอาเนื้อลงนะครับ เนื้อลงไปคั่วนะครับ นะฮะ ไม่รู้จะติดเขียงติดกระทะหรือเปล่านะครับ นะฮะ นะฮะนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็จะเอาพริกที่โขลกไว้นะฮะนี่ฮะ ลงไปคั่วด้วยกันนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ กลิ่นเริ่มออกแล้วนะครับ นี่ฮะเราคั่วกันนะครับนี่ จริงๆแล้วต้องใส่น้ำมันนะครับแต่เราไม่มีน้ำมันนะครับเราก็เอา <laughs> คั่วแห้งธรรมดานะฮะ โอ้โห นี่ครับ เริ่มแห้งแล้วนะครับ เริ่มสุกแล้วนะครับ นะฮะ นี่นะครับหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับนี่นะครับ จัดไปนี่นะฮะ ใส่น้ำปลานิดนึงนะครับ นะฮะ แล้วก็ ใส่รสดีนะครับ ใครอยากหวานก็ใส่น้ำตาลนะครับแต่ว่ารสดีก็น่าจะหวานแล้วนะครับ คั่วสักพักครับนี่ครับได้แล้วครับ แล้วเราก็พอเริ่มโอเคเข้าใส่กะเพราไปเลยครับนี่นะครับ นี่ นะฮะ เป็นไงบ้างฮะนี่ มันไม่เหมือนไฟถ่านเนาะหรือไฟแก๊สเนาะมันจะแรงๆเนาะพี่แบบปุ๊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 บ แล้วก็จะโอเคเลยน่ากิน นี่ นี่ฮะ กะเพราโจรนะครับกะเพราโจร น่ากินไหมครับเดี๋ยวชิมดูก่อน กินได้ไหมชิมได้ไหม ดูก่อนนะครับ อ้าวอร่อยครับอร่อย ทำเองกินเองไม่อร่อยให้มันรู้ไปสิครับใช่ไหมฮะ เผ็ดอ่ะ ขอบคุณที่เขามาเบิ่งมาแยงนะครับบ๊ายบาย